ตามแผนที่เราซ้อมมา แต่ไม่ได้ซ้อมมาสัปดาห์หนึ่ง <laughs> วงเล็บ มาครับมาครับทุกคน
11 คนนะ
11 คน 11 คนมิโกอิกา เรา จับจังหวะของเราก่อนนะค่อยไป
มีโกมีกา
มามามา อันนี้
เมื่อวานไม่ได้สอนตีลังกาเลย
บนได้บนได้ ติ๊บ
เออวันลืม
ปันปัน
มาแล้ว
มายิง
โอ้โห
สวย
สวย
ติ๊บนะ
ดิจิตอล
ได้ติ๊บ
ดูโต้เซาเช็ค
เฮ้ย
สองสองสองหน่อย
ดูโต้เซาเช็ค
แล้วเนี่ย
ไม่ถึง
ทีหนึ่ง
โอ้โห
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 โอ้
ได้ได้สู้ได้สู้ได้ฝั่งนู้นเราก็เหมือนกับสนิมขึ้นนิดนึงสวยติ๊บ
ดูสีอยู่ สวย
ติ๊บมาไปไปไปข้างบนข้างบน
ส่ง
ไป
ช้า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 
วัน
สวยเลย
วัน
เฮ้ย
สวย
โอ้โห
โอเค
ข้างล่างมีป่ะ
ล่างล่างล่าง
มาคลิป
ตำแหน่งสาธารณประโยชน์
อยู่อยู่อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวอยู่
เฮ้ยสวย
เหยียบเลย
คนเดียว
สวย
ยิงเลย
อยู่
สวย
โอ้
โอ้โห
โอเคโอเคโอเค
สวย
สวย ลองไปนะ มาคลิป ทีนึงทีนึง เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ เตะโอ้โห
โอ้โห
ลูกอย่างนี้ โคตรเกลียดเลยอ่ะ
โอ้โห แล้วก็ เฮ้ย
วางตัวไหนวางตัวไหน
โอ้โห
โอ้แบบ อ้า
ตีตู่ อุ้ย
เฮ้ย
ยกได้ปะยกได้ปะยกได้ปะ
อยู่อยู่อยู่
อุ้ยรับว่ะ
บัง
สวย
สวย
เอ้ยนิดเดียว
โอ้โห
ตกใจ
อย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า
เฮ้ย
โอ้จบละ
แอเรียล
วิ่งไม่ทันอะ
2 นาที
ล้ำเปล่า
แอเรียล
โอ้ยเซ็ง
ต้องไม่ล้ำเฮ้ยล้ำดินี่ล้ำป่ะ
จ้าอ ดินล้ำอดินล้ำโอ้
เฮ้ย
ไม่ล้ำเหรอ
อะไร ไม่ล้ำดิ
หลีนี่
เออเซ็งเลย
อีแก
7 8 9 10